ท่านผู้ชมครับ2 วันก่อนหน้านี้มันมีข่าวเรื่องการจะยุบศบทก.ศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาก็เลยเกิดการตั้งคำถามว่าทำไมถึงต้องรีบยุบนะฮะหรือว่า สถานการณ์มันดูแล้วมันก็ไม่ได้ ดีขึ้นน่ะแต่มันยังไม่น่าไว้วางใจแล้วทำไมต้องรีบยุบนะฮะเมื่อวานนี้ทางรองนายกภูมิธรรม พูดถึงเรื่องนี้นะครับว่าก็ได้คุยกับทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกลาโหมพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ในฐานะผบ.ศบทก.ในช่วงสถานการณ์ที่คลี่คลายซึ่งเป็นการประเมินจากหน้างานถ้าสถานการณ์ดีขึ้นก็จะมีการยุบศูนย์และปล่อยให้อำนาจให้กระทรวงต่างๆในการทำหน้าที่ นี่นะฮะแล้วก็วันจันทร์ที่ 18 นี้จะมีการประชุมสมช.ก็น่าจะมีการเอาเรื่องนี้เข้าไปคุยนะลองฟังเสียงคุณภูมิธรรมดูครับ
มันจะมี
เรื่องยุบศูนย์ศบทกเนี่ยผมได้คุยกับผู้อำนวยการศูนย์แล้วคิดว่าตอนนั้นเราประเมินกันว่าสถานการณ์มันอาจจะดีขึ้นหลังจากกลับมาจาก DBC เราก็เลยบอกว่าตกลงเราจะประชุมสมชเพื่อที่จะเชิญทั้งในสมชเนี่ยซึ่งก็จะมาประเมินกันและได้บอกแล้วว่าเราต้องฟังว่าทางกองทัพกับทางหน้างานทางกองทัพภาคที่2เนี่ยเขาประเมินยังไงถ้าหากว่าสถานการณ์ดีขึ้นเราก็จะก้าวไปสู่จุดที่พยายามที่จะ ยุบศูนย์ไปแล้วก็ปล่อยให้อำนาจของเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติตามทางในกระทรวงต่างๆได้ทำหน้าที่ วันนั้นก็บอกว่าวันเวลาผมบอกอาจจะเป็นภายในพฤหัสศุกร์หรือขณะนี้สมชก็ได้ย้ายไปเป็นวันเสาร์วันจันทร์ขณะนี้เรามอบอำนาจให้ทางส่วนหน้าเป็นหลักเพราะนั้นเราก็คุยกับส่วนหน้าและคุยกับกองทัพบกอยากจะให้ความเข้าใจหรือไม่อยากให้มันบานปลายไปอยู่ในความรับผิดชอบของทั้งรัฐบาลและทหารนะแล้วก็ส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องมหาดไทยที่ต้องทำความเข้าใจและชี้แจงพี่น้องประชาชนเพราะว่า เราห้ามความกังวลของประชาชนไม่ได้ เราก็มีความต้องพยายามที่จะทำความเข้าใจให้รู้ว่าสถานการณ์มันเป็นแค่ไหนอย่างไรนะครับก็อันนี้ก็ต้องพยายามแก้ให้ได้มากที่สุดทุกส่วนต้องช่วยกันเราพิจารณากันเท่าที่ผมคุยอย่างสม่ำเสมอเนี่ยเราก็พยายามที่จะประเมินสถานการณ์ให้ชัดเจนอีกทีหนึ่งถ้าสมมติว่าตอนนี้มันก็ยังมีอะไรต่างๆเนี่ยแล้วยังไม่ได้ปรับกระบวนทางยุทธวิธีในการที่จะแก้ปัญหาต่างให้ทันการเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องที่สามารถที่จะ ยังไม่สามารถที่จะยุติได้โดยทันทีขณะนี้ทำไมต้องไปตั้งที่ปรึกษาเข้ามาให้กับศบทก.เลขาครม.เลขากฤษฎีกากับเลขาสภาพัฒน์เข้าไปแล้วก็บอกมองว่าทำไมมันเกิดอะไรขึ้นไม่มีอะไรเลยนะครับที่ปรึกษา ที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยจริงๆผมกับท่านรัฐมนตรี ณัฐพลคุยกันตั้งแต่ผมยังอยู่ในกลาโหมแล้ว แล้วก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวขอดูสถานการณ์อีกทีว่าเหมาะสมยังไง เพราะฉะนั้นตรงนี้ท่านไปถามท่านณัฐพล ว่าผมเนี่ยไม่ได้หยิบชื่อใครออกเลยและเห็นด้วย ไม่ได้มีอะไรที่บอก เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงได้มีเรื่องนั้นเรื่องนี้มีปัญหาขัดข้องอะไรกับรัฐบาลหรือเปล่าไม่มีนะครับ ยืนยันได้ไม่มีท่านถามท่านณัฐพลได้
ก็เดี๋ยวรอดูนะฮะว่า วันจันทร์ที่ 18 เขาจะมีการประชุมสมช.แล้วก็น่าจะมีการคุยกัน เรื่องการยุบศบทก.แต่ว่าสำคัญก็คือเหตุผลของการยุบคือข่าวที่มันออกมาก่อนหน้านี้ว่ายุบศบทก.เพราะว่าต้องการแสดงความ จริงใจให้กัมพูชาได้เห็นเนี่ยครับ
อืมอืม
ถ้ามันเป็นเหตุผลนี้จริงๆเนี่ยมันเป็นเหตุผลที่ไม่เข้าท่าโหลยโท่ยมาก ทำไมเราต้องแสดงความจริงใจ ให้กับกัมพูชาได้เห็น ทุกวันนี้มันเกรงใจเราหรือเปล่า ใช่ไหมถ้าเราบอกว่ายุบศบทก.เพราะแสดงความจริงใจให้มันเห็นมันเหมือนกับเราไปหงอมันนะ ใช่ไหมมันเองก็ไม่ได้เกรงใจเกรงอกเกรงใจอะไรเราเลยโดรนยังบินล้ำเข้ามาอยู่ทุกวัน
อืม
ฉะนั้นถ้ามันไม่มีเหตุผลที่ดีกว่านี้ ผมว่ามันก็ไม่จำเป็นต้องยุบ ใช่ไหมฮะก็เดี๋ยวรอดูก่อน ว่าวันจันทร์ที่18เขาประชุมกันเนี่ย ยุบหรือไม่ยุบแล้วยุบเนี่ยด้วยเหตุผลของอะไร
อืม
นะฮะ ท่านผู้ชมครับ เมื่อวานนี้ ตอนประมาณบ่าย 3:40 นาที มีรายงานนะครับว่าทางทหารกัมพูชามีการเกณฑ์ชาวบ้านมากดดันทหารไทย ให้รื้อยางรถยนต์รื้อลวดหนามหีบเพลง ออกจากจุดผ่านแดนบ้านหนองจาน บ้านหนองจานเนี่ยอยู่ที่อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วนะฮะ แต่ทหารไทยไม่ยอมนะครับยืนยันว่าตรงนี้เป็นดินแดนของประเทศไทย แล้วก็ทหารของกัมพูชาเนี่ยมาพร้อมกับชาวบ้าน นะพยายามเนี่ยให้ชาวบ้านเนี่ย มากดดันอีกทีหนึ่งด้วยนะฮะให้รื้อรั้วลวดหนามออกไปแล้วก็ยางรถยนต์ ในเพจของ Army Military Force นะครับเขาโพสต์คลิปให้เห็นถึงความวุ่นวายที่เกิดขึ้น กับคณะผู้ตรวจการชั่วคราวหลังจากที่มีหญิงสาวชาวกัมพูชานี่ ร้องไห้ วิงวอนคณะผู้ตรวจการชั่วคราวให้ไปช่วยเจรจากับทหารไทยให้เปิดจุดผ่านแดนบ้านหนองจานเพราะว่าตอนนี้ชาวกัมพูชาเดือดร้อนอย่างหนัก แล้วก็กล่าวหาว่าเราเนี่ยไปรุกล้ำดินแดนของกัมพูชา แต่คณะผู้ตรวจการชั่วคราวก็ไม่ได้ทำตามผู้หญิงคนนี้นะครับเพราะว่าเขาถูกเชิญมาให้ลงสำรวจพื้นที่ชายแดนกัมพูชาเท่านั้นนะไม่ใช่ไปมีหน้าที่ต้องไปเจรจามาพูดคุยกับทางฝั่งไทยคือเมื่อวานนี้มันก็เป็นวันที่ทาง
อืม
กระทรวงกลาโหมของกัมพูชานำพาคณะผู้สังเกตการชั่วคราวที่เรียกว่า IoT จาก 7 ประเทศนะฮะนำโดยผู้ช่วยทูตกลาโหมมาเลเซีย แล้วก็ผู้ช่วยทูตกลาโหมประจำ ราชอาณาจักรกัมพูชา นะครับลงพื้นที่สังเกตการที่หมู่บ้านเปรยจันทร์ อยู่ที่จังหวัดบันเตียเมียนเจย นี่ฮะ แล้วก็พอมาเจอกับทางคณะผู้สังเกตการณ์เหล่านี้ก็เหมือนกับไปฟ้องเขาเลยนะครับ มีผู้แทน7ประเทศนะครับมีบรูไนอินโดนีเซียลาวเมียนมามาเลเซียฟิลิปปินส์แล้วก็เวียดนาม ในอาเซียนทั้งนั้นแหละฮะ นี่นะครับ เขาลงพื้นที่เนี่ยตั้งแต่จุดผ่อนปรนตาพระยาบึงตะกวนไปจนถึงอำเภอโคกสูง แล้วก็พื้นที่บ้านหนองจานชายแดนสระแก้ว นี่ ก็มาขอร้องให้ทหารช่วยไปเจรจากับไทยเขาก็ไม่ไปพูดหรอกฮะเพราะว่าเขาแค่ลงมาแค่สังเกตการจะให้เขาแบบโอ้โหไปทำเกินหน้าที่เนี่ยไม่ได้แล้วตรงนี้ไทยเขาบอกว่าเฮ้ยเราล้อมรั้วลวดหนามมันก็คือดินแดนของฝั่งเรา ทหารกัมพูชาเนี่ย แหมเล่นเกมแบบเอาชาวบ้านมากดดันด้วยนะ จะทุกข์จะร้อนจะยากลำบากยังไงเนี่ย ชาวกัมพูชาต้องเข้าใจว่าพวกคุณลองไปนั่งคิดดูว่าทุกวันนี้ที่ประเทศคุณเป็นแบบเนี้ย ก็เพราะไอ้สองตัวพ่อลูกนี้มันปกครองมานานจนกระทั่ง ประเทศคุณมีสภาพเป็นแบบนี้ ลองพิจารณาดูว่าในอาเซียนเนี่ยกี่ประเทศเนี่ย
ជំរាបសួរ
สถานภาพของประเทศคุณเมื่อเอาไปเปรียบเทียบกับประเทศอื่นเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
បងប្អូន នៅក្នុងបណ្ដាញសង្គម Facebook
ผมก็ยังยืนยันนะว่า ถึงเวลาที่พวกคุณเนี่ยต้องรวมพลังกันโค่นล้มไอ้สองพ่อลูกนี้ซะ
ក្នុង ថ្ងៃនេះគឺ ថ្ងៃទី 14 ខែ 8 2025
โค่นล้มมันให้ได้ไม่งั้นพวกคุณก็จะเป็นแบบนี้ตลอดไป
តាំងពី